พริกเองก็ไม่ต้องตำให้มันแหลกมากมายหรอกตำให้มันบินได้นะ สวัสดีจ้าวันนี้ฉันไปตลาดเนาะฉันเห็นมะรุมมันน่ากินดีเนาะฉันก็เลยนึกถึงตอนที่ฉันเป็นเด็กน้อยเนาะก็เลยว่าเออมาทำแกงมะรุมกินแบบสมัยเด็กน้อยเด็กน้อยเองเนาะแบบเองเป็นเด็กน้อยน่ะเองก็คือไม่ได้ใส่อะไรมากมายเนาะคือมีแบบไหนก็กินแบบนั้นน่ะแต่ กุ้งมีเองก็เลยลองเอามาใส่แบบตอนนี้เนาะตอนนี้มันมีกุ้งเองก็เลยต้องใส่กุ้งดาแต่ตอนตอนมาตอนเป็นเด็กน้อยน่ะมันไม่มีกุ้งกินดอก มีแต่กุ้งฝอยๆบ้านนอกเองอ่ะไม่มีตังค์ซื้อเนาะ แต่เองก็จะมาแกงใส่แบบง่ายๆแบบบ้านนอกเองอ่ะที่ครัวโคราชเองกินน่ะส่วนผสมก็มีแบบนี้เนาะขินไอพริกแห้งเองเด้อนี่พริกแห้งแล้วแต่ใครว่าชอบเผ็ดไม่เผ็ดขนาดไหนเนาะเองก็เอาประมาณนี้เองชอบประมาณนี้แล้วก็หอมหอมนี่ต้องหลายๆจักหน่อยเนาะอย่างน้อยก็ต้องเป็นซิปหัวเด้อหอมนี่เพราะว่ามันไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลยนอกจากหอม ถ้าน้อยไปมันจะจางมันจะไม่อร่อยมันจะเหมือนแกงป่าป่า อันนี้มันต้องใส่หลายๆนี่หอม แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวมันจะทำให้เองหอมเนาะนี่ ใส่ไปเลย อันนี้ช้อนนึงบุญพูนเลยเด้อนี่ช้อนนึงบุญพูน แล้วแต่ใครชอบหวานไม่หวานขนาดไหนก็ปรุงเอาแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาเองก็เอาอย่าง แท้ๆเนาะมันจะได้หอมๆเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้กะปิกะปิก็ช้อนช้อนโต๊ะนึงน่ะ น้ำมะขามเปียกมะขามเปียก นี่ขาดไม่ได้กับปลากระป๋อง ปลากระป๋องน่ะเนี่ยเองกินแบบบ้านๆเองสมัยก่อนเนาะที่เองกินมาตั้งเกิดอะนะมันไม่มีอะไรใส่เองก็ใส่ปลากระป๋องมันก็อร่อย แล้วก็มาลุมนี่มาลุมไปไปปอกมาลุมแกงกันเนาะไปนี่เนาะเองก็เอามาลุมมานี่เนาะเองก็จะมาตัดหัวมันออกเนาะนี่ตัดหัวมันออก ตัดหัวมันออกแล้วมันก็จะมีเป็นแฉกๆอย่างนี้เนาะนี่เองก็จะบีบบีบมันอย่างนี้แหละแล้วเองก็จะฉีกมันออกแล้วเองก็จะเอาช้อนมาขูดออกเอาก็เนื้อเนื้อมันเลยแล้วเวลากินนะเองจะได้กินง่ายสะดวกกินเลยตักกินเลยนี่ทำได้หลายๆอันเองก็มีดมาขูดเอ้ยเอาช้อนมาขูดเอาเนาะ นี่ นี่แหละเองก็จะเอาช้อนมาขูดเอา ก็ต้องใช้มือเบาๆเนาะอย่าใช้มือหนัก ใช้มือเบาๆก็พอ นี่เนาะเองก็ ขูดมาได้แล้วเนาะนี่แต่ก็เนื้อเนื้อมาเลยนี่ได้แล้วเองก็จะไปทำกันเนาะนี่ชะอมเองก็ เด็ดเรียบร้อยมาแล้วเนาะนี่ ไปเองไปทำกันเลยเนาะไปโอ้ยลืมตำพริกตำพริกเองตำพริกก่อนหั่นจักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าเวลาเองตำมันจะได้ตำง่ายๆเนาะมาตำพริกกันเลยเนาะเนี่ยเองใส่เกลือไปจักหน่อยเนาะมันจะได้ตำง่ายๆเนาะหน่อยเดียวเด้อ พริกเองก็ไม่ต้องตำให้มันแหลกมากมายหรอก ตำให้มันบินได้นะตำพริกอะให้มันบินได้ เอาหอมใส่ พริกแกงเองก็ตำเสร็จแล้วเด้อนี่ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตำพร้อมกันไปหมดเลยนี่หอมตำพริกแล้วก็กะปิใส่ลงไปเลยเด้อนี่ทีนี้เองก็จะมาตำปลากระป๋องแล้วเนาะเพื่อให้มันนัวๆจักหน่อยเนาะ เองก็จี เอาน้ำพริกเอาอะไรละลายไปก่อนเนาะ เองจะเอาพริกละลายลงไปในหม้อเลย ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดเนาะพริกที่เองตำได้แล้วอะ ละลายลงไปเลย คนๆให้มันนัวๆอ่าแล้วก็เปิดแก๊สได้เลยเออ ปลากระป๋องปลากระป๋องอะไรเองก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดเนาะอันนี้เองใส่ลงไปได้เลย อันนี้ฉันเอาปลากระป๋องสองกระป๋องเด้อเนี่ย อืม ฉันเอาปลากระป๋องสองกระป๋องแล้วก็มาตำตำ น้ำมันจะเข้มข้น อันน้ำมันเดือดแล้วเองก็จะใส่มันลุ่มเลยเด้อนี่ ใส่ลงไปเลยนี่ เอากระเด็นโฮกอีก เราก็อย่าลืมว่าผงนัวมันเนาะเนี่ยผงนัว รอให้มันเดือด จักแป๊บก่อน อ้าว ปิดฝาไว้อืม สุกแล้วเองก็จี รอดรอดรอด เอากุ้งลงไปใส่เนาะ ใส่จักครึ่งกิโลอันนี้มันโลนึงเนาะ อืม ใส่จักครึ่งโล พอแล้วแหละ นี่ก็ใส่น้ำมะขาม มะขามประมาณ เจ็ดแปดฟักนี่แหละเนี่ยคั่นออกมามันก็ได้ถ้วยประมาณนี้แหละ นี่ น้ำตาลนี่ใส่ลงไปเลยเด้อนี่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ใส่ลงไปเลยน้ำตาล น่ากินมากเลย เอ็งแกง แกงส้มกุ้งอ่ะเอ็งไม่ไม่ไม่ใส่กระชายเนาะโอเคเสร็จแล้ว เอ็งมาชิมรสชาติกันเนาะที่นี่ ว่ามันจะเป็นยังไง ใส่ เองก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเนาะอุ้ยหอมมากเลยน่ากินมากหอมหอมหอมข้าวสวยร้อนๆเนาะอืมมันลุ่มเนื้อเนื้ออืม เองก็จะมากินดูอ่ะ เซฟเวอร์ขนาดไหนเนาะนี่ คือสูตรนี้คือสูตรโคราชโคราชบ้านเองเนาะคือแกงส้มปลาปลาไม่ได้มีกะทิไม่ได้มีอะไรแบบคือใส่ปลากระป๋องแทน มันจะได้นัวๆเนาะ นี่แหละเองก็มากินดูกันเลยเนาะ ว่ารสชาติ มันหอมขนาดนี้อดใจไหวนี่ นี่เออ อืม อร่อยเปรี้ยวหวานหน่อยนึงเค็มนิดๆมันเข้ากันได้ดีมากเลยข้าวสวยร้อนๆ อืม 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 อืมกลมๆลงตัวพอดีเลยน่ะอร่อย เชื่อฉันไปทำดูเด้อ อันครัวโคราชเนี่ยอร่อยจริงๆไปเชื่อฉันเชื่อฉันไปทำดูเด้อแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามครัวโคราชให้ฉันนะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาดูฉันอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ฉันนะเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าไปก่อนเด้อบ๊ายบายจ้ากินต่อก่อนเด้อจ้า